การศึกษายุค ห้าจี หรือยุค Ecosystem มันเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา โลกมันมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะ การศึกษาเนี่ยกระทบมาอันดับหนึ่ง ก็คือถูกทำลายหรือถูก disrupt มหาลัยหรือการศึกษาทั่วโลกมีการเปลี่ยนแปลงระดับการศึกษา จาก <laughs> ระบบแบบ หนึ่งจี สองจี สามจี ก็จะกลายเป็น ห้าจี หกจี ครับวันนี้ การศึกษาไทย เราจะมองถึงนโยบายของ นักการเมืองหรือพรรคการเมืองที่จะมาบริหารประเทศเนี่ยเขาจะมีต่อ เขาเรียกว่าต่อการศึกษาเราอย่างไร โดยเฉพาะวันนี้เราจะชำแหละ ของการศึกษาของ ภูมิใจไทย ซึ่งนโยบายของท่านก็จะพูดถึงว่า เรียนดีมีความสุข <laughs> ซึ่งเป็นปรัชญาง่ายๆ แต่เขาพยายามจะอธิบายให้ concept ว่าเรียนดีนี่เป็นอย่างไร เรียนมีความสุขแล้วเป็นอย่างไร <laughs> คือตรงนี้ถือว่า อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกระโจกหรือเป็นอะไร หรือลักษณะเป็น แต่เรียนดีในความหมายในของเขาเนี่ยมุ่งจะว่าเอาเกรดอย่างนั้นแหละ หรือมุ่งจะเอา เป็นสร้างนิสัยดีหรือพฤติกรรมดีหรือเป็นคนดีอย่างนั้นเลย ครับวันนี้เราจะมา ชำแหละโดยว่าการการให้การศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้มองเขามองแต่เรื่องของ แจกวันนี้เขาจะมุ่งในเรื่องการแจกแท็บเล็ตแจก ต่างๆ แต่ว่าโดยจริงๆมันไม่หลากหลาย เพราะการมองการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลแต่ละรัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยจะไม่มองกระจาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาที่พิเศษ อย่างเช่นการศึกษา ระบบศาสนานะโรงเรียนศาสนาอิสลามคริสต์พุทธบางพุทธก็ต้องเปิดการสอนที่ทุกคนจะมองจะมองข้ามจุดนี้เยอะ เพราะนั้นการศึกษาเนี่ยเหมือนว่าให้การศึกษาไม่ทั่วถึง วันนี้สถาบัน Pojacademy เราอยากจะนำเสนอในการ วางแผนการศึกษาให้กับคน หรือ นักศึกษานักเรียนหรือคนทั่วไปได้ใช้กันอย่างเต็มที่ ไม่ต้องคำนึงถึงว่าคุณจะมาจากไหนตระกูลอย่างไร วันนี้เราจะนำเสนอเขาเรียกว่าเครื่องมือในการแก้ปัญหาการศึกษาระดับในในยุคของ ห้าจี เนี่ยเราจะต้องทำไงเขาเรียกว่ายุคแพลตฟอร์มอันดับหนึ่งเห็นไหมเหมือนพรรคก้าวไกลเขาจะพูดถึงการพัฒนาหลักสูตรนี่สำคัญ เพราะหลักสูตรพวกเราเรียนมาเนี่ยตั้งแต่ผมได้ร่วมร่างหลักสูตรตั้งแต่ดอกเตอร์ลุ่งแก้วแดงมาก็เป็นเวลาเกือบถึงเกือบถึงสี่สิบปีห้าสิบปีแล้ว วิชาพวกนี้มันเป็นเอ่อมันมันใช้ไม่ได้ละวันนี้เราจะต้องมานำเสนอว่าครูบาอาจารย์หรือเจ้ากระทรวงต่างๆก็ควรจะคำนึงถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสูตรเด็กอนุบาลหลักสูตรประถมมัธยมและมหาลัยเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรนี่คือหลักการวันนี้สถาบัน Pojacademy เราเสนอทางออกโดยใช้ศาสตร์สามศาสตร์คือใช้ไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์ศาสนาปรัชญามาช่วย สร้างนโยบายให้กับการศึกษาไทย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำเสนอเครื่องมือแนะแนวการเรียนแนวใหม่ยุค ห้าจี และยุค ปัจจุบัน ว่าการเรียนยุคมันมีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้นหลักการเลือกเรียนในยุคนี้ เราต้องใช้ระบบเรียกว่า ด้วยกฎโมเดล เป็นยุคใหม่ของการเลือกเรียนให้ตรงกับโมเดลถือว่าเรื่องสำคัญ ถือว่าเป็นแพลตฟอร์ม สถาบัน Pojacademy เรานำเสนอขั้นตอนหนึ่งให้เลือกโมเดลให้ตรงกับตัวสองให้เลือกมิติเวลาสามให้เลือก สภาพิจารณาจากพ่อแม่ตระกูล และเครื่องมือก็มีขบวนการ ซึ่งเรามีเครื่องมือสามอย่างมี Test Evaluate และก็ Training ซึ่งขบวนการเหล่านี้เรานำไปสู่ขั้นตอน หรือนำเสนอบนแพลตฟอร์มเว็บไซต์ Pojacademy ซึ่งน้องๆคนไหนที่สนใจลองเข้าไปในเว็บไซต์ Pojacademy และค้นหา กฎโมเดลและกฎมิติเวลาในการเลือกเรียนของน้องๆให้ถูกต้อง